The Richest Man in Babylon อี พี ที่สี่ วิธีเยียวยาเจ็ดประการสำหรับถุงเงินที่ว่างเปล่า ความรุ่งโรจน์ของนครบาบิโลนยั่งยืนถาวร ชื่อเสียงของบาบิโลนโด่งดังมานานหลายชั่วอายุคนจนถึงยุคเรา ว่าเป็นนครที่ร่ำรวยที่สุดทรัพย์สมบัติของที่นี่มากมายแทบไม่น่าเชื่อ ทว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป ความมั่งคั่งของบาบิโลนเป็นผลมาจากความฉลาดสุขุมของพลเมืองในนคร พวกเขาต้องเรียนรู้วิธีที่จะเป็นคนมั่งคั่งก่อนอันดับแรก เมื่อกษัตริย์ชากอนเสด็จกลับบาบิโลน หลังพิชิตชาวอิลาไมต์ ผู้คนในอาณาจักรอีแลมทางตะวันออกของบาบิโลน อริราชศัตรูสำเร็จ พระองค์ทรงต้องเผชิญกับสถานการณ์รุนแรง อัครมหาเสนาบดีกราบทูลว่า หลังจากที่ประชาชนของเรามีความเจริญมั่งคั่งกันอยู่หลายปี เพราะฝ่าบาททรงมีบัญชาให้สร้างคลองทดน้ำขนาดใหญ่ และสร้างโบสถ์วิหารแด่พระเจ้ามากมาย เวลานี้งานเหล่านั้นเสร็จสมบูรณ์แล้ว ประชาชนดูเหมือนไม่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ กรรมกรพากันตกงาน พ่อค้ามีลูกค้าน้อย เกษตรกรขายผลผลิตไม่ได้ และผู้คนไม่มีทองคำมากพอจะซื้ออาหาร แล้วทองคำที่ใช้ในการพัฒนาครั้งใหญ่นี้หายไปไหนหมด พระองค์ตรัสถาม กระหม่อมเกรงว่ามันจะเจอทางของมันเข้าแล้ว อัครมหาเสนาบดีทูลตอบ โดยการเข้าไปอยู่ในครอบครองของเศรษฐีแค่ไม่กี่คนในนครของเรา มันเล็ดลอดออกจากมือของประชาชนส่วนใหญ่อย่างรวดเร็ว ประดุจนมแพะที่ไหลผ่านเครื่องกรอง เวลานี้เมื่อกระแสทองคำหยุดไหล ประชาชนส่วนใหญ่จึงไม่มีรายได้อะไรพระเจ้าค่ะ องค์กษัตริย์ทรงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะรับสั่งถามว่า เหตุใดจึงมีคนแค่ไม่กี่คนที่ได้ครอบครองทองคำทั้งหมด เพราะคนพวกนั้นรู้วิธีพระเจ้าค่ะ อัครมหาเสนาบดีทูลตอบ เราไม่อาจตำหนิคนที่ประสบความสำเร็จเพราะเขารู้วิธี และผู้ที่มีความยุติธรรมก็ไม่อาจเอาเงินทองจากคนที่ทำมาหากินสุจริตไปให้คนที่ด้อยความสามารถกว่าได้ แล้วเหตุใดกษัตริย์รับสั่งถามต่อ ประชาชนทุกคนจึงไม่รู้จักเรียนรู้วิธีสะสมทองคำให้มากขึ้น เพื่อให้ตัวเองร่ำรวยมั่งคั่งเช่นกัน เป็นไปได้ทีเดียวฝ่าบาท แต่จะมีใครสอนพวกเขาได้ ไม่ใช่นักบวชแน่นอน เพราะนักบวชไม่มีความรู้เรื่องการหาเงิน แล้วในนครของเราใครรู้เรื่องความมั่งคั่งมากที่สุด พระเจ้าชากอนรับสั่งถาม คำถามของฝ่าบาทมีคำตอบในตัวมันเองอยู่แล้วพระเจ้าข้า ใครคือผู้มั่งคั่งที่สุดในบาบิโลน พูดได้ดีมากเสนาบดีเอกของข้า อาคัตนั่นเอง เขาเป็นคนที่มั่งคั่งที่สุดในบาบิโลน นำเขามาเข้าเฝ้าพรุ่งนี้ วันรุ่งขึ้นอาคัตมาเข้าเฝ้าพระเจ้าชากอนตามพระบัญชา เขายืนตัวตรงและดูกระฉับกระเฉง แม้วัยจะล่วงเข้าเจ็ดสิบแล้ว อาคัต พระองค์ตรัสถาม จริงหรือไม่ที่ท่านเป็นผู้มั่งคั่งที่สุดในบาบิโลน เป็นที่เล่าลือกันเช่นนั้นพระเจ้าข้า และยังไม่เคยมีใครคัดค้าน ท่านร่ำรวยนักหนาได้อย่างไร โดยการฉวยประโยชน์จากโอกาสที่นอนรออยู่แล้วสำหรับพลเมืองทุกคนในนครที่ดีเลิศของเราพระเจ้าข้า ท่านเริ่มต้นโดยไม่มีอะไรเลยเช่นนั้นหรือ มีเพียงความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ที่จะร่ำรวยเท่านั้น นอกนั้นไม่มีอะไรเลยพระเจ้าข้า อาคัตกษัตริย์รับสั่งต่อ บ้านเมืองของเรากำลังอยู่ในภาวะไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง เพราะมีคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้วิธีเสาะหาความมั่งคั่ง พวกเขาจึงผูกขาดความร่ำรวยไว้เองในขณะที่พลเมืองส่วนใหญ่ของเราขาดความรู้ที่จะเก็บรักษาทองคำที่พวกเขาหามาได้ ข้าปรารถนาให้บาบิโลนเป็นนครที่มั่งคั่งที่สุดในโลก ซึ่งจะเป็นได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นเมืองที่มีคนมั่งคั่งจำนวนมาก ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องสอนประชาชนทุกคนให้รู้จักสร้างความร่ำรวย บอกข้าทีสิอาคัต มีเคล็ดลับอะไรในการสร้างความมั่งคั่ง มันสอนกันได้หรือไม่ มันเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันได้ฝ่าพระบาท เป็นสิ่งที่ผู้รู้สามารถสอนผู้อื่นได้พระเจ้าข้า พระเนตรกษัตริย์เป็นประกายวาววับ อาคัตท่านพูดในสิ่งที่ข้าอยากฟังจริงๆ ท่านจะยอมอุทิศตนเพื่อกิจสำคัญครั้งนี้ได้หรือไม่ ท่านจะช่วยสอนบรรดาครูในโรงเรียนเพื่อที่ครูแต่ละคนจะได้สอนผู้อื่นต่อ จนกระทั่งมีครูที่รู้เป็นจำนวนมากพอที่จะสอนความจริงเหล่านี้ให้กับทุกคนที่ควรแก่การเรียนรู้ในอาณาจักรของข้าได้หรือไม่ อาคัตถวายคำนับพลางกราบบังคมทูล กระหม่อมคือทาสผู้ต่ำต้อย ใต้บังคับบัญชาของฝ่าพระบาท ความรู้ทุกอย่างที่กระหม่อมมี กระหม่อมยินดีมอบเพื่อความก้าวหน้าของสหายทุกคน และเพื่อบารมีของฝ่าพระบาทได้โปรดให้อัครมหาเสนาบดีจัดชั้นเรียนสำหรับคนหนึ่งร้อยคน กระหม่อมจะสอนพวกเขาถึงวิธีเยียวยาเจ็ดประการ ที่ช่วยให้ถุงเงินของกระหม่อมเต็มแน่นมาแล้ว หนึ่งปักต่อมา คนหนึ่งร้อยคนที่ผ่านการคัดเลือกแล้ว ได้มาชุมนุมกันในห้องโถงใหญ่ของวิหารแห่งการเรียนรู้ ตามพระบัญชาของพระเจ้าชากอน แต่ละคนสวมเสื้อผ้าหลากสีนั่งล้อมวงเป็นครึ่งวงกลม อาคัตนั่งข้างโต๊ะบูชาตัวเล็ก ที่มีควันจากตะเกียงศักดิ์สิทธิ์ส่งกลิ่นหอมประหลาดไปทั่ว ดูคนที่มั่งคั่งที่สุดในบาบิโลนสิ นักเรียนคนหนึ่งกระซิบกระซาบ เขาก็ดูเหมือนเหมือนพวกเราที่เหลือนี่แหละ ในฐานะข้ารับใช้ผู้ซื่อสัตย์ขององค์กษัตริย์ของเรา อาคัตเริ่ม ข้ามาอยู่ตรงหน้าพวกท่านวันนี้ก็เพื่อรับใช้พระองค์ เนื่องจากครั้งหนึ่งข้าเคยเป็นชายหนุ่มยากจนที่มีความปรารถนาทองคำอย่างใหญ่หลวง และเนื่องจากข้าได้พบกับความรู้ที่ช่วยให้ข้าได้ทองคำเหล่านั้นมาแล้ว พระองค์จึงมีรับสั่งให้ข้าแบ่งปันความรู้นั้นแก่พวกท่าน ข้าเริ่มต้นสร้างฐานะอย่างต่ำต้อยที่สุด ข้ามีโอกาสแสวงหาความสุขเฉกเช่นพวกท่าน และพลเมืองทุกคนในบาบิโลน คลังเก็บสมบัติแห่งแรกของข้าคือถุงเงินเก่าคล่ำคร่า ข้าชิงชังในความว่างเปล่าของมัน และอยากให้มันเต็มแน่น มีแต่เสียงกรุ้งกริ้งของเหรียญทอง ด้วยเหตุนี้ข้าจึงแสวงหาวิธีเยียวยาถุงเงินที่ว่างเปล่า ในที่สุดข้าก็ค้นพบเจ็ดวิธี ข้าจะอธิบายวิธีเยียวยาถุงเงินที่ว่างเปล่าเจ็ดวิธี ให้พวกท่านที่มาชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ฟัง มันเป็นวิธีที่ข้าขอคำแนะนำทุกคนที่ปรารถนาทองคำมากๆ ข้าจะอธิบายให้ฟังวันละวิธี เป็นเวลาเจ็ดวัน จงตั้งอกตั้งใจฟังความรู้ที่ข้าเปิดเผย จงโต้แย้งข้า จงปรึกษาหารือกันในหมู่พวกท่าน จงเรียนรู้บทเรียนเหล่านี้โดยละเอียด เพื่อที่ท่านจะได้เพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่งลงในถุงเงินของท่านด้วย พวกท่านแต่ละคนต้องเริ่มต้นสร้างทรัพย์สมบัติของตัวเองอย่างฉลาดก่อนเป็นอันดับแรก แล้วต่อมาท่านก็จะเป็นคนมีความสามารถ เมื่อนั้นแหละท่านจะสอนความจริงเหล่านี้ให้แก่ผู้อื่นได้ ข้าจะสอนวิธีง่ายๆให้การทำให้ถุงเงินของท่านเต็มแน่น นี่คือบันไดขั้นแรกที่นำไปสู่วิหารแห่งความมั่งคั่ง ไม่มีผู้ใดปีนขึ้นไปได้ หากผู้นั้นไม่สามารถเหยียบบันไดขั้นแรกได้อย่างมั่นคง เรามาเริ่มพิจารณาวิธีเยียวยาวิธีแรกกันเลย วิธีที่หนึ่ง เริ่มทำให้ถุงเงินของท่านเพิ่มพูน อาคัตกล่าวกับผู้มีสีหน้าครุ่นคิดในแถวที่สองว่า สหายของข้าท่านทำงานอะไรหรือ ข้าชายผู้นั้นตอบ เป็นช่างจารึกบนแผ่นดินเหนียว ข้าเองก็ได้ทองแดงเหรียญแรกจากอาชีพนี้เช่นกัน โดยเหตุนี้ท่านจึงมีโอกาสในการสร้างทรัพย์สินแบบเดียวกับข้า อาคัตพูดกับชายหน้าแดงก่ำที่นั่งไกลออกไป ได้โปรดบอกข้าด้วยว่าท่านทำอะไรยังชีพ ข้าชายหน้าแดงตอบ เป็นพ่อค้าเนื้อ ข้าซื้อแพะที่ชาวนาขุนแล้วฆ่ามัน เอาเนื้อไปขายแม่บ้าน เอาหนังไปขายช่างทำรองเท้า ด้วยเหตุที่ท่านทำงานหนักเพื่อหาเงิน ท่านจึงมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับข้า อาคัตทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนรู้ว่าแต่ละคนทำมาหากินอะไร เมื่อถามเสร็จเขาพูดขึ้นว่า เอาล่ะ ลูกศิษย์ทุกคนของข้า พวกท่านคงเห็นแล้วว่าคนเราสามารถหาเงินจากการค้าขาย และใช้แรงงานได้หลายวิธี แต่ละวิธีของการหาเงินคือกระแสทองคำที่คนทำงานใช้แรงงานเข้าแลก เพื่อดึงส่วนหนึ่งของกระแสทองคำเข้าสู่ถุงเงินของตน โดยเหตุนี้กระแสเงินที่หลั่งไหลเข้าสู่ถุงเงินของแต่ละคนจะเล็กหรือใหญ่ขึ้นอยู่กับความสามารถของตนใช่หรือไม่ ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าใช่ เพราะฉะนั้นอาคัตพูดต่อ ถ้าพวกท่านแต่ละคนปรารถนาจะสร้างทรัพย์สมบัติให้ตัวเอง มันจะไม่ฉลาดกว่าหรือ ถ้าจะเริ่มต้นด้วยการนำเอาแหล่งแห่งความมั่งคั่งที่ท่านได้สร้างไว้แล้วมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ทุกคนเห็นด้วย อาคัตหันไปหาชายท่าทางถ่อมตัวคนหนึ่ง ซึ่งบอกว่าตนเป็นพ่อค้าขายไข่ ถ้าท่านเลือกตะกร้าใส่ไข่ขึ้นมาใบหนึ่ง แล้วใส่ไข่สิบฟองลงไปในตะกร้าทุกเช้า ตกเย็นก็เอาไข่ออกจากตะกร้า เก้าฟองทุกวัน ในที่สุดจะเกิดอะไรขึ้น เพียงไม่นานไข่ก็จะล้นตะกร้า เพราะเหตุใด เพราะว่าแต่ละวันข้าเหลือไข่เกินไว้หนึ่งฟอง อาคัตหันไปมองลูกศิษย์ทั้งชั้นด้วยรอยยิ้ม มีใครในที่นี้มีถุงเงินที่ว่างเปล่าบ้าง ทีแรกทุกคนมีสีหน้าขบขันแล้วก็หัวเราะ สุดท้ายพวกเขาก็โบกถุงเงินล้อเลียน เอาล่ะ อาคัตพูดต่อ ข้าจะบอกให้พวกท่านรู้ถึงวิธีเยียวยาถุงเงินที่ว่างเปล่า วิธีแรกที่ข้าได้เรียนรู้ จงทำตามที่ข้าแนะนำกับพ่อค้าขายไข่ ทุกๆสิบเหรียญที่ท่านใส่ไว้ในถุงเงินของท่าน จงหยิบออกมาใช้แค่เก้าเหรียญ ถุงเงินของท่านจะเริ่มเต็มขึ้นทันที น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจะให้ความรู้สึกที่ดีในมือท่าน และสร้างความพอพึงพอใจแก่วิญญาณของท่าน อย่าดูถูกสิ่งที่ข้าพูด เพราะความเรียบง่ายของมัน ความจริงเป็นสิ่งเรียบง่ายเสมอ ข้าได้บอกพวกท่านแล้วว่า ข้าจะเล่าว่าข้าสร้างทรัพย์สมบัติขึ้นมาได้อย่างไร นี่คือจุดเริ่มต้นของข้า ข้าเองก็เคยมีถุงเงินที่ว่างเปล่าเช่นกัน และนึกสาปแช่งที่มันมิอาจสนองความปรารถนาของข้าได้ แต่เมื่อข้าเริ่มหยิบเงินออกจากถุงเพียงเก้าส่วนจากสิบส่วนที่ข้าใส่ไว้ ถุงเงินของข้าก็เต็มขึ้นเรื่อยๆ ถุงเงินของท่านก็เช่นกัน ทีนี้ข้าจะเล่าความจริงที่แปลกประหลาดให้ฟัง เป็นเพราะเหตุใดข้าก็ไม่รู้ แต่เมื่อข้าเลิกใช้จ่ายมากกว่าเก้าในสิบส่วนของเงินที่หามาได้ ข้าก็ยังอยู่ได้สบายๆเหมือนเดิม เงินทองไม่ได้ขาดมือมากไปกว่าแต่ก่อน กลับเข้ามาหาข้าง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำ มันเป็นกฎของพระเจ้าแน่ๆ ที่ผู้เก็บออมและไม่ยอมใช้จ่ายเงินส่วนหนึ่งของทั้งหมดที่หามาได้ ทองคำจะไหลมาสู่เขาง่ายขึ้น ในทำนองเดียวกัน ผู้ซึ่งถุงถุงเงินว่างเปล่า ทองคำก็จะไม่ยอมเข้าไปหา ท่านปรารถนาอะไรมากที่สุด ความพอใจในแต่ละวันของท่านเป็นอัญมณีชิ้นหนึ่ง เครื่องประดับ เสื้อผ้าอาภรณ์สวยๆ หรือว่าอาหารที่มากขึ้น เป็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ ซึ่งหมดไปและลืมเลือนกันอย่างรวดเร็วเช่นนั้นหรือ หรือว่าเป็นข้าวของถาวรอย่างทองคำ ที่ดินฝูงปศุสัตว์ สินค้า การลงทุนที่สร้างผลกำไร เงินที่ท่านควักออกจากถุงจะให้สิ่งแรก แต่เงินที่ท่านทิ้งไว้ในถุงจะให้อย่างหลัง ลูกศิษย์ของข้า นี่คือวิธีเยียวยาถุงเงินที่ว่างเปล่าวิธีแรก ที่ข้าค้นพบทุกๆสิบเหรียญที่ข้าใส่เข้าไป ข้าจะใช้จ่ายเพียงแค่เก้าเหรียญ จงถกกันในหมู่พวกท่านดู ถ้ามีใครพิสูจน์ได้ว่ามันไม่เป็นความจริงมาบอกข้า พรุ่งนี้เมื่อเราพบกันอีกครั้ง